ที่ที่ท่านขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีแต่ครึ่งครึ่งตัวนะครับ เป็นนี่แหละนะครับ เป็นชื่อองค์คอคำนะครับ ตรงนี้เป็นประตูของคล้ายๆ ถ้าเราก้าวเข้าไปนะครับ จะเป็นเมืองของพญานาคครับเหมือนที่คำชะโนด
ทำไม
ก็ท่านชื่อปู่คอคำก็เลย
ปูคอคอคำ
ใช่ครับปู่คอคำ องค์พญาคอคำ
องค์พญาคอคำ
ครับ ก็เป็น
ก็บอก
นาคตระกูลของวิรูปักษ์ของวิรูปักษ์เนี่ยจะมีสีทองเนี่ย
อ๋อ
ทองแกม แต่จะเป็นในสายตระกูลของงูดิน ก็เลยขึ้นมาจากดินแบบนี้ครับ
อืม
อันนี้ก็สามารถขอพรได้ ก็ขอพรต่างๆนานาครับ การ มาแก้บนนะครับ คือเป็นเหล้าขาว
อ๋อ
องค์ปู่คอคำ
อ่าอ่ะเดี๋ยวเราตามลุงไปนะครับ
ตามนี้นะคะตามนี้นะคะ ตามนี้เด้อค่ะเด้อนี่คือพญานาคเพิ่นขึ้นมาจากดินนะจ๊ะเพิ่นขึ้นมาจากดินเลยถ้าใครจะแก้บนอะไรนี่คือเป็นเหล้าขาวนะคะ ขอพรหรือว่าอะไรได้ทุกอย่างตามที่เราอ่าประสงค์เนาะ นี่ก็จะไปอ่าลุงก็จะพาเข้าโบสถ์นะคะพาเข้าไปโบสถ์นะคะ อ่าไปโบสถ์นะคะ
นี่เราต้องต่อแถวนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวอาจจะไปไม่ทันอ่ะเท่าที่ไปทันเนาะ ดู นี่คือวิธีการ
นะคะตอนนี้เราก็จะมาเดินวนกันนะคะ คือจะลุงพลจะเป็นคนนำนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ของพระอาจารย์นะคะ นำบนนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามนะคะ เราก็จะเดินวนนะคะ
องค์นี้คือเป็นปู่ชัยแก้ว
นี่นะคะ
รูปลักษณ์ของเทวดาแก้ว แต่รูปที่อยู่ฝั่งจะเป็นคล้ายๆฤาษี อันนี้ท่านจะขึ้นมานะครับ อยู่บนเจดีย์ ท่านคือเป็นเจ้าที่ใหญ่อยู่ที่นี่ครับ ปู่ใหญ่ปู่ชัยแก้วเป็นผู้รักษาวัดวารามวัดดานพระอินทร์แห่งนี้มา มานานเป็นหมื่นปีครับได้ พระอินทร์ได้ประทานพรให้ปู่ชัยแก้วได้สร้างบุญสร้างบารมีณสถานที่แห่งนี้นะครับก็อันนี้เป็นคำจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านท่านได้กล่าวไว้อย่างนั้นนะครับ ก็พระพุทธรูปต่างๆนะครับพระพุทธรูปต่างๆเป็น สายบุญนะครับเป็นสายบุญพากันบริจาคมา ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปโบราณต่างๆเป็นของสายบุญทั้งหมดที่บริจาค
ถ่ายคลิปไปหา
มาให้กับวัดดาน
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
จะสังเกตได้นะครับมีแต่ มีแต่แบบ กระดานแหลมๆนะครับจะเป็นทรงพระแก้วมรกตทั้งหมด มันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะครับไม่ได้นัดกันนะครับคนที่คนที่เอามาไม่ได้นัดกันบอกว่าจะเอาเป็นทรงพระแก้วมรกตแต่พระมาที่นี่จะเป็น ใช่ครับ พระที่มาที่นี่จะเป็นทรงคล้ายๆกันหมดเลย ใช่ครับ มันเป็น เรื่องบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ครับคิดว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับใน พระพุทธศาสนา ขึ้นไปดูข้างบนกันครับ
เดี๋ยวจะไปตามดูข้างบนนะคะมีสองชั้นนะคะอ่ามีชั้นที่หนึ่งเนาะอ่า
คือเอ่อ เดี๋ยวประทานโทษนะครับมีมีใครเป็นมีรอบเดือนไหมครับ อ๋อ ท่านท่านไม่ขึ้นครับ
งั้นผมขึ้นไม่ได้ครับ
ถ้าผู้ชายมีรอบเดือนนี่ยังไง
ก็ฝากช่องเข้ามา คนที่มีรอบเดือนเขาไม่เขาไม่ใครถือให้หน่อย
ไม่เขาถามว่าถือให้คุณดา ผู้ชายมีด้วยเหรอ
ด้านนี้เลยครับ
จะชันนิดนึงนะคะ ลูกยุงหาร้านอาหารได้ยัง ได้ใช่ไหม ฮะ มันจะไม่มีเหรอ
ราวให้จับ อย่าจับราวนะ
เดี๋ยวมากราบพ่อปู่ชัยแก้วมรกต
แต่อยู่ข้างบนนี้นานเนาะ
โอ้เย็นมากเลยโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ
ขึ้นไปบนนั้น เนี่ยชัดนี่เลยวิวสวยมาก เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับข้างบนสวยกว่านี้นะครับ
วิวนะคะ ขึ้นมาแล้วสวยงามมากเลยนะคะ นะคะ พอเราขึ้นมาแล้วตรงนี้นะคะบรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะลานที่เราอ่าลำถวายกันเมื่อกี้นี้นะคะ
สวยจริง
บุญบารมีจริงๆนะคะ
ชัยแก้ว ด้านใน ก็จะมีองค์องค์เล็กๆที่เราเห็นองค์เล็กๆที่ตั้งตั้งตั้งญาติโยมก็จะแต่ว่า ร่วมสร้างครับ ร่วมสร้างแล้วก็สลักสลักชื่อแล้วก็ให้ท่านพระอาจารย์ท่านได้ ประสิทธิเมแล้วก็ขึ้นมาไว้ เนี่ยในโดมเล็กๆองค์เล็กๆเป็นพันพันหมื่น แปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์แปดหมื่นสี่พันองค์
ที่นี่เหรอคะ
นี่นะคะ
ครบหรือยังคะ
ก็ยังไม่ทราบครับอันนี้ต้องถามพระอาจารย์
ไม่ค่ะเผื่อท่านใดที่ดูไลฟ์อยู่
ครับ
อาจจะอยากมาร่วม โมทนาบุญหรือว่าเป็นสายบุญร่วม
ครับอันนี้
ก็จะเห็นก็ประมาณนี้นะครับ
ยังไม่ทราบนะครับว่า
ต้องต้อง
ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับ
สาธุค่ะ
แล้วท่านใดที่
โอเคนะครับ
ว่าน่าจะยังยัง
นี่ เรื่องจริงนะครับ โอเคนะครับ
นี่คือบรรยากาศรอบๆข้างนะคะ นี่นะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สีอริยเมตไตรโยพุทโธ สิทธิพุทธาชนาจิตตังสิทธิธรรมาชนาจิตตังสิทธิสังฆาชนาจิตตังเอหิพุทธาชนาจิตตัง เอหิธัมมาชนาจิตตังเอหิสังฆาชนาจิตตังอริยะอริยเมตไตรโยพุทธานะโมพุทธายะนะมหาลาโภอริยเมตไตรโยพุทโธ
สาธุสาธุสาธุ
ระลึกถึงเทพภูมิเทวดาที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้
นะคะสวัสดี เอฟ ซี นะคะนี่ก็พามาจากชั้นบน